คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึ๊ดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป๋นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการวิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเจียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทะปิงแกเจ้า ขอเจิญต้านฮับฟังรายการวิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเจียงใหม่ กู้วันติ๊ด ต๋อนเตี้ยงเถิงเตี้ยงเกิ่ง 12 นาฬิกา 5 นาที แผว 12 นาฬิกา 30 นาที ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ AM สเตอริโอ ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือต๋อนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทะพิงแก ประธานศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเจียงใหม่ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัย เรื่องของภูมิปัญญา และก็เทคโนโลยีมาเล่าสู่กั๋นฟังเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการวิทยาลัยเพื่อชนบทนะ ปิ๊กมาปะท่านผู้ฟังกู้วันติ๊ดนะครับ เวลาสักประมาณเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับ รายการเฮาก็โดยดำริของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รุ่งเรือง บุญยรสนะครับ ก็นำเสนอกันมาเป็น 20 ปี๋แล้วมั้งครับ แล้วก็เฮาจะเอาเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนที่อยู่ในชนบท เป๋นจาวไฮ่จาวสวนนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป๋นเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ครับ ช่วงหลังๆ นี่นะครับ ตั้งแต่โควิดระบาดมานี่ครับ บ่ค่อยมีโอกาสได้ไปตางใดสักเท่าใดนะครับ แต่เวเนี่ยเมื่อสักประมาณเดือนที่แล้วนี้มีโอกาสได้ไป เวียดนามนะครับ เพราะว่าเวียดนามนี่ไป ค่อนข้าง จะสะดวกนะครับ ก็ เหมือนกับเรา นั่งเครื่องบินจากเชียงใหม่ไปลงกรุงเทพนะครับ ก็ ในช่วง ที่ผ่านมา ก็พอดีทางเวียดนามนะครับก็มีการ ไอ้ เตะ มันไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ ไป ได้ค่อนข้างง่ายนะค่อนข้างง่าย ซึ่ง อย่างที่บอกตะกี้นะว่าเวลาไปเวียดนามนี่ก็มอบเอานั่งเครื่องบิน จากเชียงใหม่ไปกรุงเทพได้นะครับ แต่ว่า มัน ก็มีพิธีรีตองอะไรอย่างนักหนานะครับ ก็แค่ เอา พาสปอร์ต ไป ก็ เวลาเข้าเมืองที่นั่นก็ เพิ่นก็จะ มีถามหาไอ้ใบรับรองฉีดวัคซีน แล้วก็ ไอ้ผลการตรวจ นะ ตรวจไอ้ โควิด ก็เอาไปแสดงนะแล้วก็ เอาไอ้พาสปอร์ตเนี่ยไป ตีตาเข้าเมืองอย่างในลักษณะนี้เราจะเดินออกไป ง่ายๆนะครับก็บ่มีอย่างยุ่งยากนะครับ ไปที่ปุ้น ไปเที่ยวนี้ก็ค่อนข้างจะบ่ค่อยคึกคักเต้า ที่เคยไปเมื่อก่อนโควิดนะครับ ก็ไป ดูไอ้ความก้าวหน้าอย่าง ทางเวียดนาม ก็ช่วงโควิดนี้ก็ยังบ่ค่อยมีอย่างเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะ ก็ แต่ว่า ทาง เวียดนามเวลาไปนี่ ร้านอาหารส่วนใหญ่มันร้านใหญ่นะฮะร้านค่อนข้างใหญ่คนก็ค่อนข้างนักนะ แล้วก็ไอ้ เต้าที่หันในช่วงหลังนี้ ที่ไปตี้เมืองโฮจิมินห์ซิตี้นะ ไอ้เมืองไซ่ง่อนเก่านะ มันก็ ร้านกาแฟนี่เกิด เปิดใหม่ เยอะแยะเลยนะ แล้วก็เป๋นร้านตี้ค่อนข้างใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะ ร้านกาแฟ ก็มีคนเต็มนะ ค่อนข้างนักทีเดียว ร้านกาแฟก็เปิดใหม่นักนะ เต้าตี้หัน ก่อนโควิดนี้ไปนี่ก็บ่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ว่ากิจการเกี่ยวกับไอ้ร้านกาแฟนี่ตางเวียดนามนี่ก็ก่ำลังเพิ่มขยาย ก่ำลังอัตราการเจริญนี่ค่อนข้างสูงนะ กาแฟเต้าตี้ดูแล้วมันก็มีสปะยี่ห้อนะ ยี่ห้อตี้เฮาบ่ฮู้จักจั๊กนักเลยนะ แต่ว่ายี่ห้อมันประจ๋ำตังหลายตี้ตางบ้านเฮาปะอยู่ก็ปะในเวียดนามนักนะ แต่ว่ายี่ห้อใหม่ๆ เต้าตี้ผ่านเปิดนี่ก็ค่อนข้างใหญ่ไปเลย ในเรื่องของกาแฟนี่ ส่วนใหญ่ในเรื่องสวนกาแฟอย่างตัวอย่างนี้เขาก็ปลูกกั๋นนักนะ เวียดนามนี่ก็เป๋นผู้ผลิตชั้นนำเลยนะ ในเรื่องของกาแฟนะ แล้วก็พอดีได้มีโอกาสไป ขึ้นไปแถวดาลัดนะ แถวดาลัดนี่ ดาลัดนี่มันเป๋นตี้บนดอยนะ ตี้บนดอย แล้วก็ไปดูตี้เขาเลี้ยงชะมด ชะมด เขาว่าอีเห็นอะไรอย่างเนี้ย ซึ่งเขาก็มีก๋านเอาชะมดมาเลี้ยงไข่ ไก่ไข่เนี่ยนะ ไอ้กรงแบตเตอรี่เนี่ยนะ เป๋นตั๋ว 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 แล้วก็เอาเม็ดกาแฟเลี้ยง แล้วก็เก็บขี้มัน คือไอ้กาแฟตี้ผ่านตองของชะมดเนี่ยนะ มันก็จะมีกลิ่นรสชาติอย่างเนี้ยพิเศษออกไปนะครับ ขายราคาค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดี เต้าตี้ไปดูเขาเลี้ยงชะมด เหมือนกับเลี้ยงไก่ ไก่ไข่นะ กรงนี่แยกตั๋ว ตั๋ว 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 ตังหน้าก็มีลา เอากาแฟหื้อมันกิ๋นนะ แล้วก็ตัง ใน นั่นก็จะมีตี้ฮองเอาขี้มันนะ แล้วก็เอาขี้มันไปผ่านขบวนการเหียมกำนึ่งนะ แล้วก็ คน ไอ้กาแฟนี่ก็จะขายได้ในราคาพิเศษนะ พิเศษ ในราคาตี้แปงกว่าราคาธรรมดานักเลยนะครับ ถ้ากาแฟอัน ไอ้คั่วปกติทั่วๆ ไปนี่อาจจะกิโลสัก 200-300 แต่ว่าถ้าเป๋นของตี้ผ่านต๊องชะมดไปแล้วนะ มันก็กิโลนึ่ง 2-3 ปัน อย่างราคาแปงขึ้นเป๋น 10 ทบเลยนะ อันนี้ก็เป๋นกิจกรรมตี้น่าสนใจ๋ทีเดียวนะ ตางบ้านเฮานี่ก็ฮู้สึกว่าอย่างตี้ดอยจ๊างนะฮะ อันนั้นเปิ้นก็มีกาแฟชะมดขายตวย แต่ว่าขบวนก๋านผลิตนี่ถ้าจะแตกต่างไปจากตางเวียดนามนะฮะ เพราะตางดอยจ๊างนี่ ส่วนใหญ่นี่ก็จะอันไป ไอ้ปล่อยหื้อนะ ชะมดมันมาไล่กิ๋นกาแฟตี้มันร่วงหล่นต๋ามปื๊นเก๊านะ ต๋ามปื๊นเก๊าอัน ครับ ตะกี้นี้เฮาก็อู้กั๋นนะฮะ ในเรื่องของกาแฟนะ กาแฟตี้เวียดนามนะ มีก๋านผลิตกาแฟขี้ชะมดนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างไปจากตางบ้านเฮานะ ซึ่งกาแฟขี้ชะมดนั้น ตี้เวียดนามนี่ก็จะเลี้ยงชะมดในกรงแยกกรงละตั๋ว กรงละตั๋ว เหมือนกับเฮาเลี้ยงไก่ไข่นะ แล้วก็จะป้อน กาแฟหื้อกิ๋น แล้วก็เก็บเอาขี้มันนะ มาผ่านกระบวนการหมักต่อ เอามาล้าง เอามาคั่ว เอามาอย่างนี้นะ ก็จะได้กาแฟตี้มีรสชาติพิเศษ กลิ่นเกิ่น รสชาติอะไรอย่างเงี้ยจะลำกว่าธรรมดานะฮะ ก็ซึ่งจะแตกต่างไปจากอันกาแฟนะ ตี้ผลิตตางบ้านเฮานะ อย่างตี้ดอยจ๊างจะมีกาแฟขี้ชะมดขายในราคาพิเศษเหมือนกั๋น ซึ่งกระบวนการตี้ผลิตตี้ดอยจ๊างนี่ก็จะใจ๊ จะอันไปไล่เก็บเอาต๋ามเก๊าของไอ้ต้นกาแฟนะฮะ ส่วนใหญ่ก็มันก็จะมีพื้นที่ตี้ปลูกกาแฟอยู่ ก็ปล่อยหื้อ ตี้เห็นกั๋นว่าชะมดเนี่ยมันอยู่แถวนั้นแหละนะครับ โดยบ่ได้ไอ้กักขังแบบเดียวกับไอ้ตี้เลี้ยงตี้เวียดนามนะฮะ เพราะว่าเต้าตี้สอบถามดูนะฮะ อย่างตี้ดอยจ๊างนี่เคยทำในลักษณะนั้นมาก่อนเหมือนกั๋น แต่ว่าพอดีมีกลุ่มอนุรักษ์อย่างสัตว์ อย่างตัวอย่างนี้ขึ้นมาว่ามันบ่ค่อยดีสักเท่าใดนะ ในการกักสัตว์ไปค้ำสัตว์นะ ก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ก็ปล่อยหื้ออันชะมดเนี่ยมันอยู่ต๋ามสวนต๋ามอย่างไปต๋ามเรื่องต๋ามราวของมันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปไล่เก็บขี้มันเอานะ ในธรรมชาติ ก็ความรู้สึกของกลุ่มตี้เปิ้นอนุรักษ์ทั้งหลายก็จะดีขึ้นนะ การขายการอะไรอย่างตัวอย่างก็น่าจะดีนะครับ อันนั้นคือ กาแฟชะมดนะ ขี้ชะมดตี้เฮาผลิตในบ้านเฮา แต่ว่าซึ่งจะแตกต่างไปจากของตี้ไปหันตี้เวียดนามนะฮะ แต่ว่าไอ้ตี้มีจื้อเสียงโด่งดังในเรื่องไอ้กาแฟขี้ชะมดนี่มันก็คงจะเป๋นตี้อินโดนีเซียตี้ชวานะฮะ อันนั้นมันก็เป๋นกาแฟตี้ราคาพิเศษนะฮะ ขายในราคาแปงกว่าธรรมดาหลายสิบเต้านะครับ อันนั้นก็เป๋นขบวนการตี้เพิ่มมูลค่าของกาแฟนะครับ อันนั้นก็เข้าไปหันตี้แถวดาลัด แถวเวียดนาม ก็เข้าท่าดีนะฮะ คนก็ ขนาด ในช่วงโควิดนี่ก็ยังมีคนขึ้นไปแอ่วไปดู ไปนั่งกินกาแฟไปซื้อกาแฟ เปิ้นก็ทำ ในลักษณะไอ้ท่องเที่ยวนะ เป๋นเชิงท่องเที่ยวนะ คนก็ไปแอ่วไปดูก๋านเลี้ยงชะมด โดยใจ๊กาแฟ แล้วก็ ผลิตกาแฟ ขบวนก๋านซึ่ง ก็ทำเป๋นขั้นเป๋นต๋อนเหมือนกับตัง ตี้เฮาไปแอ่วแม่ริมเนี่ยนะ ไปดูฟาร์มผีเสื้อตี้ผมเกยทำมาก่อนแถวตังแม่ริมเนี่ยนะ ตางเข้าน้ำตกแม่สา แต่ก่อนนั้นเฮาก็จะมี กระเบ้อนะ คือ มีกระเบ้อเรียบร้อยแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์จากกระเบ้อขาย ไอ้อย่างนั้นลักษณะนั้นแบบเดียวกั๋นนะครับ ก็อัน ก็เข้าท่าดีเหมือนกั๋นนะครับ เท่าตี้ดูนะฮะ ใผตี้ปลูกกาแฟจะทำในลักษณะนี้ก็น่าจะมี นักท่องเที่ยวมา ช่วยอุดหนุน ช่วยซื้ออะไรอย่างเงี้ย มาแวะแอ่ว คนก็ใค่หันนะครับ ใค่หันเพราะว่ามันแปลก มันบ่ใจ้ธรรมดานะครับ ก็คนเต้าตี้ดูละ ไอ้คนตี้ไปแอ่วไปกิ๋นมีทั้งคนเวียดนาม มีทั้ง คน นักท่องเที่ยวมาจากแหล่งอื่นไปแอ่วนะ ก็ตี้ดาลัดนี่ก็มีลูกศิษย์นะ ตี้ เกยมาอบรม เรื่องเพาะเห็ดถั่งเช่านะ เขาก็ไปทำ เห็ดถั่งเช่าตี้หั้นตวยนะครับ แล้วก็เห็ดถั่งเช่าตี้ผลิต ตี้ไปปะลูกศิษย์รายนี้ เขาจะเพาะเห็ดถั่งเช่าในขวดเหล้านะครับ ขวดเหล้า ก็อัน ก็จะขายในลักษณะไอ้ถั่งเช่าตี้อยู่ในขวดเหล้า คือเอาไป เติมเหล้า คนเดียวนะครับ ก็เข้าท่าเหมือนกั๋นนะ เขามีวิธีคิดในก๋านตี้จะทำผลิตภัณฑ์แปลกๆ ดีนะ ก็จะมี ถั่งเช่าตี้อยู่ในขวดเหล้า ขวดเหล้าสวยงามนะครับ แต่แล้วก็เขาก็จะมีฉลากบอกว่า คือเอาเหล้าเติมลงไปนะ คล้ายๆ กับถั่งเช่าดองเหล้านะครับ ก็ขายได้ราคาตี้เข้าท่าดี ได้ราคาแปงกว่าธรรมดาเลยนะครับ ขวดนึ่งตกหลายพันบาท บ้านเฮานี่ยังบ่หันใผทำด้วยนะครับ ในลักษณะเอาถั่งเช่าเพาะในขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ขายไปเป๋นขวดในลักษณะนั้น หื้อคนตี้ซื้อไปเอาเหล้าเติมเข้าไปนะครับ แต่สำหรับขายให้คนตี้บ่กิ๋นเหล้า ก็จะมี ฉลากบอกถึงวิธีนึ่ง คือบ่ต้องทำอะหยังนักหนา ก็แค่เอาไอ้เนี่ย เอาน้ำร้อนเติมลงไปนะครับ แล้วก็เอากิ๋นเป๋นน้ำชานะ เป๋นน้ำชาจากเห็ดถั่งเช่า อย่างในลักษณะนั้น เขาก็มีแนวคิดนะ ตี้ทำผลิตภัณฑ์ออกมา ซึ่งบางทีเฮาคิดบ่ถึง และซึ่งจะทำพัฒนาถึงขนาดนั้น ก็ไปหันมาก็ เข้าท่านะ น่าจะเอามาทำเฮือนแบห้องนะครับ ฉะนั้นก็เป๋นเรื่องของไอ้อะไรตี้ไปหันมานะ ไปหันมาตี้เวียดนามนะฮะ แต่พอดีตี้เวียดนามนี่ในระยะหลังเนี่ยนะ ไอ้หลังจากที่โควิดมันระบาดหลายรอบแล้วเหมือนกั๋นนะ ไอ้ตี้ไอ้เวียดนามนี่ ในระยะหลังนี้ก็เปิ้นก็มีก๋านใจ๊สมุนไพรต่างๆ หลายอย่างนะครับ พยายามจะก่อเต้าตี้ฮักษามาก็เปิ้นก็มีทั้งยาหมู่เฮาเหมือนกั๋นนะ ยังใจ๊อยู่ ฟาวิพิลาเวีย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เป๋นมาตรฐานตี้ใจ๊อยู่ แต่ว่าในระยะหลังนี่ก็มีก๋านใจ๊หมู่ฟ้าทะลายโจรเหมือนบ้านเฮาเหมือนกั๋นนะ เพราะว่าตี้ไอ้เวียดนามนี่ก็มีฟ้าทะลายโจรเหมือนกั๋นนะ ก็มี ก็ทำ ก็คงจะติดต๋ามข่าวแบบเดียวกับตางบ้านเฮานะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะ ก็มีก๋านใจ๊สมุนไพรเข้าไปทดลองทดสอบหลายอย่างนะ มีทั้งผักคาวตอง มีทั้งหัวละแอนนะ เหมือนบ้านเฮาเลยนะ เพราะมันใกล้เคียงกั๋นนะครับ ก็รู้สึกว่าจะใจ๊ไอ้ผักคาวตองนี่ค่อนข้างหนักเลย เพราะว่าตี้เวียดนามนี่ก็กิ๋นผักคาวตองกั๋นเป๋นประจ๋ำอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันจะเป๋นเครื่องเคียง หรือว่าเป๋นในผักตี้ประจ๋ำโต๊ะเลยนะ จะกิ๋นก๋วยเตี๋ยว กิ๋นอะไรก็จะมีผักคาวตองเอาไว้หื้อกิ๋นเลยนะ ในส่วนนึ่งนะ แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยก็มีงานวิจัยออกมาเบ็ดเสร็จนะ ก็ชี้ชัดว่าไอ้ตั๋วตี้ใจ๊ได้ในก๋านควบคุมได้ สำหรับไอ้ สมุนไพรตี้ใจ๊ควบคุมโควิด ตั๋วตี้ดีก็เป๋นไอ้ตี้ง่ายตี้ดี อย่างนี้นะ ก็คือไอ้ฟ้าทะลายโจรนะฮะ ต๋อนนี้เต้าตี้ไปนี่พรรคพวกเขาก็ได้ตี้นะฮะ จากรัฐบาลนะ เปิ้นหื้อสัก 22,000 เฮกตาร์นะ เอา 6.5 คูณเข้าไป 6.25 คูณเข้าไป มันก็จะเป๋นพื้นที่ว่ากั๋นค่อนเป๋นแสนไฮ่เลยมั้งฮะ ก็เลยได้ไปดูกับเขานะ เพราะว่าเขากะว่าจะปลูกฟ้าทะลายโจรในพื้นที่ตี้ว่าเนี่ยนะครับ ก็ไปสำรวจดูตี้ดูตาง ก็ต๋อนนี้ก็กะวางแผนว่าจะปลูกมัน สำหรับฟ้าทะลายโจรนี่ ก็เต้าตี้ดูแล้ว ตี้นี่เขาก็จะมีระบบปลูกพืชตี้ทันสมัยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก๋านปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลังนี่เขาก็จะมีระบบหื้อน้ำแบบ center pivot แต่ว่า pivot center อย่างนี้นะ ตี้เป๋นก้านเป๋นแขนไปยาวๆ ว่ากั๋น กุมพื้นที่ว่ากั๋นได้เป๋นพื้นที่ใหญ่ๆ เลย มีหัวสปริงเกอร์ห้อยลงมา แล้วก็พ่นน้ำ แล้วก็มีล้อมันเตียวไปนะ แล้วก็หดน้ำในลักษณะนั้นก็ถือว่าค่อนข้างทันสมัยทีเดียวนะ ก็คิดว่าตี้จะปลูกตี้เวียดนามนี่ก็คงจะใจ๊ระบบน้ำ ระบบหื้อน้ำแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ทางบ้านเฮาแต๊ๆ นี่ต๋อนนี้ก็จะมีหลายบริษัทนะตี้ทำในลักษณะนี้เหมือนกั๋นนะฮะ ตี้ใจ๊ระบบน้ำ ตี้ใจ๊ ตี้เปิ้นฮ้องว่า pivot center นะ ใจ๊อันล้อเตียวไป แล้วก็มีต้อน้ำนะ ต้อน้ำอยู่ตังบน แล้วก็มีหัวสปริงเกอร์ห้อยลงมาพ่นน้ำนะ อันนี้ก็จะเป๋นระบบตี้สามารถตี้จะผลิตในพื้นที่กว้างๆ พื้นที่ใหญ่ๆ ได้นะครับ รู้สึกว่าหัวหื้อน้ำในลักษณะนี้ ระบบนึ่งเนี่ยจะคุมพื้นที่ได้สักเฮกตาร์นึ่งนะ บ่ใจ้เฮกตาร์ เฮกตาร์นี่มันแค่6กว่านะรู้สึกจะ60สัก10 เฮกตาร์นะคุมพื้นที่ได้ อยู่ประมาณ60 70 ไร่ 70 ไร่นะ ต่อชุดหนึ่งที่มันเป็นเดินแบบวงกลมนะแต่ว่าก็จะมีระบบใหม่เห็นระบบนึงซึ่งเดินไปได้เรื่อยๆเป็นแขนที่เดินไปได้เรื่อยๆมีต่อ ส่งน้ำโตยไปโตยนะฮะ อันนั้นก็ สามารถคุมพื้นที่ได้บ่ค่อยจำกัดสักเท่าไหร่นะว่าไปเป็น100 200 300กันมันก็เดินพ่นน้ำไปได้เรื่อยๆเองในลักษณะนั้นนะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ระบบนี้แต่ก่อนที่เราจะไปนี่ เอาเวลาถ้าจะ หมูละนะครับถ้าจะได้แล้วก็ปะกันใน วันอาทิตย์หน้าก็แล้วกันนะครับวันนี้เอาแค่นี้นะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ